สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว หมอทศพรนำทัพถาม ปมปัญหาการจัดการไฟเซอร์ อนุทินตอบ คนทำงานช่วยสาธารณะ ถือเป็นด่านหน้าหมด หมอทศพร พร้อมด้วย หมอเคท ของขวัญ หมิว สิริลภัส และกลุ่มแพทย์พยาบาลเพื่อมวลชน เข้าพบอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมยื่นข้อเรียกร้อง สี่ ข้อในการจัดการวัคซีนไฟเซอร์ ขณะที่อนุทินเผยสิ้นปีนี้ไทยจะมีไฟเซอร์ สามสิบ ล้านโดส พร้อมระบุว่าบุคคลใดก็ตามที่ทำงานช่วยเหลือสาธารณะ ถือเป็นบุคลากรด่านหน้าทั้งหมด แม้แต่ทหารในโรงพยาบาลสนามที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาก็ตามนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ พร้อมด้วยแพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์ หรือหมอเคท กลุ่มแพทย์พยาบาลเพื่อมวลชน และสิริลภัส กองตระการหรือหมิว ตัวแทนประชาชน เดินทางเข้าพบอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อทวงถามความโปร่งใสในการจัดการวัคซีนไฟเซอร์ ที่กระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ทศพรกล่าวถึงปัญหาการจัดการวัคซีนไฟเซอร์ ซึ่งตนได้รับเรื่องร้องเรียนจากบุคลากรทางการแพทย์ที่ส่งเข้ามาใน เฟซบุ๊ก และ ทวิตเตอร์ เป็นจำนวนมาก โดยนายแพทย์ทศพรใช้เวลารวบรวมและคัดกรองปัญหาต่างๆประมาณ สาม วัน ซึ่งปัญหาร้องเรียนที่ส่งเข้ามาส่วนใหญ่มีลักษณะคล้ายกันทุกจังหวัด คือได้รับการจัดสรรวัคซีนน้อยกว่าจำนวนบุคลากรจริง ส่งผลให้มีเงื่อนไขเข้าไปกีดกัน ทำให้วัคซีนกระจายไม่ทั่วถึง นอกจากนี้แพทย์หญิงของขวัญได้กล่าวถึงปัญหาการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากร วี ไอ พี โดยยกกรณีตัวอย่างที่นายทหารยศสิบเอกโพสต์ภาพบัตรคิว ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ไฟเซอร์ของโรงพยาบาลเลย จังหวัดเลยและรวมถึงกรณีที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดหลายแห่งได้รับจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ไม่เพียงพอกับจำนวนที่ขอไป และขอให้กระทรวงสาธารณสุขเปิดข้อหลักเกณฑ์และลำดับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่ชัดเจนแบบในต่างประเทศที่ระบุเลยว่าบุคลากรด่านหน้าคือใครบ้าง กลุ่มเสี่ยงที่ต้องได้รับวัคซีนมีอาชีพใดบ้าง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาวัคซีน วี ไอ พี พร้อมเสนอให้มีการเปิดช่องทางตรวจสอบรายชื่อบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าให้ภาครัฐและประชาชนสามารถตรวจสอบได้ว่าผู้ที่มาลงชื่อรับวัคซีนไฟเซอร์เป็นบุคลากรด่านหน้าจริงหรือไม่ มีรายชื่อบุคคลใดตกหล่นหรือเปล่า แพทย์หญิงของขวัญยังเรียกร้องให้สาธารณสุขจัดสรรวัคซีนที่หลากหลายให้บุคลากรด่านหน้าและประชาชน เพราะการมีสิทธิเลือกคือสิทธิขั้นพื้นฐานตามระบอบประชาธิปไตย และขอให้มีการตรวจสอบการขออนุมัติวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ว่ามีการยื่นเอกสารต่อองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การยาแห่งสหภาพยุโรปหรือยัง เนื่องจากประเทศในสหภาพยุโรปรวมถึงสหราชอาณาจักรไม่รับรองบุคคลที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์ทำให้คนไทยหลายคนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางไปทำงานหรือศึกษาต่อยังประเทศเหล่านั้นไม่สามารถทำวัคซีนพาสปอร์ตและไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศดังกล่าวได้ ด้านสิรินพัฒน์กล่าวว่าตนในฐานะของประชาชนต้องการแนวทางการสื่อสารและการให้ข้อมูลที่ชัดเจนและน่าเชื่อถือเกี่ยวกับวัคซีนและการทำงานของกระทรวงและสบคเพราะตอนนี้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในการทำงานของภาครัฐหมดแล้วพร้อมกันนี้นายแพทย์ทศพรเป็นตัวแทนยื่นข้อทวงถามและข้อเรียกร้องทั้งหมดสี่ข้อได้แก่ หนึ่ง ทวงไฟเซอร์ให้ด่านหน้าทั้งในและนอกระบบทุกเพจอาสา วัด พระ สัปเหร่อ สอง เปิดเผยรายชื่อ ตรวจสอบทหารและ วี ไอ พี รวบรวมรายชื่อด่านหน้า อาสา และโรงพยาบาลสนามที่ได้ไฟเซอร์ไม่ครบจำนวน สาม ประชาชนต้องเลือกชนิดและสูตรผสมวัคซีนเองได้ตามหลักมนุษยธรรม สี่ ติดตามเอกสารสยามไบโอไซเอนซ์ที่ยื่นรับรองแอสตราเซเนกาไทยต่อ ดับเบิลยู เอช โอ หลังจากนั้นอนุทินได้ตอบกลับข้อทวงถามเป็นข้อๆ โดยระบุว่าข้อแรกในฐานะที่ตนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีการลงพื้นที่ดูงานในโรงพยาบาลสนามหรือพื้นที่ที่มีการระบาดโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องซึ่งตนก็พบเป็นปัญหาและมีความห่วงใยแก่บุคลากรด่านหน้าตั้งแต่หมอพยาบาลไปจนถึงสัปเหร่อและรับปากว่าบุคลากรด่านหน้าทั้งในและนอกระบบจะได้รับวัคซีนที่ดีแต่ไม่ขอระบุยี่ห้อว่าวัคซีนที่ดีคือวัคซีนยี่ห้อใดอาจจะเป็นไฟเซอร์ แอสตราเซเนกา โมเดอร์นา หรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน รวมถึงจะปรับแผนการฉีดวัคซีนให้ทันกับสถานการณ์ตลอดเวลา ส่วนการจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์ที่องค์การเภสัชกรรมเพิ่งลงนามซื้อเข้ามา ยี่สิบ ล้านโดสนั้น อนุทินเผยว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เจรจาขอให้บริษัทผู้ผลิตจัดส่งวัคซีนเพิ่มเติมให้แก่ประเทศไทย ซึ่งบริษัทผู้ผลิตรับปากแล้วว่าจะจัดส่งเพิ่มเติมให้อีก สิบ ล้านโดส จึงคาดว่าประเทศไทยจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์ประมาณ สามสิบ ล้านโดสภายในสิ้นปีนี้ นอกจากนี้ยังมีวัคซีนไฟเซอร์ที่รัฐบาลสหรัฐบริจาคให้อีก สองล้านห้าแสนโดส ทำให้รวมแล้วประเทศไทยจะมีวัคซีนไฟเซอร์ราว สามสิบสองล้านห้าแสนโดสภายในสิ้นปีนี้ และวัคซีนจะถูกจัดสรรไปตามข้อเสนอที่นายแพทย์ทศพรและคณะยื่นมา นอกจากนี้อนุทินยังยืนยันว่านโยบายของกระทรวงไม่มีวัคซีน วี ไอ พี แต่ถ้ามีวัคซีน วี ไอ พี ขึ้นมา คนที่ฉีดวัคซีน วี ไอ พี ต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นต้องไปดึงวัคซีนส่วนนั้นคืนมา และยืนยันว่าไม่มีวัคซีน วี ไอ พี พร้อมขอร้องแพทย์หญิงของขวัญ ซึ่งยกประเด็นวัคซีน วี ไอ พี ขึ้นมาว่าอย่าทำให้เป็นเรื่องของการจับผิดหรือการฟ้องร้อง ทั้งยังระบุว่าตนคิดว่าบุคคลใดก็ตามที่ทำงานช่วยเหลือสาธารณะ ถือว่าเป็นบุคลากรด่านหน้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัคร แพทย์ และพยาบาลในโรงพยาบาลสนามที่ทำงานมานานกว่าหนึ่งปี หรือทหารที่ทำงานในโรงพยาบาลสนามที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาไม่ถึงหนึ่งเดือน ก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าทั้งหมด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ